ตอกย้ำคำประกาศศักดา Blackpink in your area ความมุ่งมั่นของสี่เด็กสาว เข้ามาสู่พื้นที่หัวใจของทุกคนจริงๆ Blackpink in your area ความมุ่งมั่นของเด็กสาวกับการเข้าสู่การเป็นไอคอนแห่งยุคสมัย ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ไหม อยากไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ช่วยกดบัตรคอนเสิร์ต Blackpink ให้หน่อย ประโยคเหล่านี้เป็นประโยคที่ได้ยินหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา หลังจากประกาศ WorldTour ของ Blackpink แต่ที่น่าแปลกใจคือ ประโยคเหล่านี้มาจากปากของคนที่ไม่ใช่หรือไม่เคย เป็นแฟนคลับของวง Blackpink หรือที่เรียกกันว่า Blink หรือแฟน K-pop มาก่อน อะไรทำให้ Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติเกาหลี กลายเป็นวงที่คนทั่วไปรู้จัก และให้ความสนใจขนาดนี้ Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย YG Entertainment ค่ายเพลงชื่อดังของเกาหลีใต้ ที่ผลิตศิลปินคุณภาพอย่าง Big Bang ทู โอ หนึ่ง Winner และไอคอนมาก่อน มีสมาชิก สี่ คนประกอบไปด้วย jisoo คิม jisoo jennie jennie คิม rosé พักแซยอน และลิซ่า LALISA มโนบาล ศิลปินต่างชาติสัญชาติไทย หนึ่งเดียวในค่าย YG Blackpink เดบิวต์ในวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันสิบหก ด้วยเพลง Boombayah และ Whistle ที่ได้เท็ดดี้โปรดิวเซอร์มือทอง ผู้เคยทำให้ โอ หนึ่ง เป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกมาแล้วมา produce ให้ หลังจากการเดบิวต์เพลง Boombayah และ Whistle ก็ขึ้นถึงสู่อันดับ หนึ่ง และ สอง บนชาร์ต Billboard World Digital สอง ภายในเวลาอันรวดเร็ว ทำให้ Blackpink เป็นศิลปินเกาหลีอันดับที่ สาม ถัดจากไซและ Big Bang ที่ขึ้นถึง สอง อันดับแรกในชาร์ตได้ อัลบั้ม Square One เปิดตัวที่อันดับหนึ่งใน สิบสี่ ประเทศบนชาร์ตอัลบั้มทั่วโลกของ iTunes ในปี สองพันสิบหก Blackpink ขึ้นแสดงดนตรีครั้งแรกในรายการ Inkigayo และได้ทำลายสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับรางวัลในรายการเพลงเร็วที่สุด หลังจากเปิดตัวได้เพียง สิบสาม วัน จากการเปิดตัวของ Blackpink ประสบความสำเร็จ ด้วยการคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ ยอดเยี่ยมหลายงาน เช่น Melon Music Award Golden Disc Award และ Seoul Music Award และอื่นๆ นอกจากนี้ Billboard ยังจัดอันดับวงให้อยู่อันดับสองในรายชื่อ กลุ่มศิลปิน K-pop หน้าใหม่ยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันสิบหก อีกด้วย แค่เพียงเริ่มต้นก็ร้อนแรงขนาดนี้ Blackpink ยังคงกระแสฮอตอย่างต่อเนื่อง ด้วยเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน ท่อนฮุกที่มัดใจคนฟัง และท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะปล่อยเพลงใหม่มากี่เพลง ก็ได้รับการตอบรับอย่างร้อนแรงจากแฟนๆทั่วโลก อย่างเพลงตูดูตูดู ที่เรียกได้ว่าเป็นไวรัล ไม่ว่าใครก็รู้จักท่าเต้นยิงปืนของเพลงนี้ ด้วยเสน่ห์และความสามารถอันแตกต่าง Blackpink ก้าวเข้าสู่วงการเพลงตะวันตกเข้าไปเรื่อยๆ ศิลปินตะวันตกชื่อดังหลายคนชื่นชอบในผลงานของพวกเธอ ถึงกับออกปากว่าอยากร่วมงานด้วย จนนักร้องสาวสุดฮอตอย่าง ดัวริปา ก็ได้ชวนสี่สาวมาร่วมงานด้วยกันในเพลง Kiss and Me Make Up เบื้องหลังความสำเร็จคือการฝึกฝนอย่างหนัก ไม่มีการอำนวยความสะดวกใดๆ ให้เด็กฝึกหัด หลังจากการได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัด ก็ไม่ได้มีการการันตีว่าเด็กๆทุกคนจะได้เป็นไอดอลอย่างแน่นอนในอนาคต เช่นเดียวกันกับค่ายเพลงอื่นๆในเกาหลีใต้ ศิลปินฝึกหัดในรั้ว YG ต้องทำงานอย่างหนัก มีการประเมินจากครูฝึกทีมงาน และประธานค่ายอย่างสม่ำเสมอ การทำผิดกฎหรือไม่ขยันขันแข็งเพียงนิดเดียว อาจมีผลให้ถูกยุติการเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายในทันที การแข่งขันระหว่างเด็กฝึกหัดด้วยกันเองก็เป็นไปอย่างเข้มข้น คงจะพอมองเห็นแล้วว่า เพียงแค่ความสวยหรือสังกัดค่ายใหญ่และมีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ Blackpink ประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แม้จะช่วยทำให้ผู้คนสนใจในระยะแรกๆ แต่ความสำเร็จในระยะยาวนั้น วัดกันที่ฝีมือและความเป็นมืออาชีพ เพราะการแข่งขันความกดดันที่สูงอย่างยิ่ง ในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลี ความแตกต่างเพียงเล็กน้อย ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงในตัวศิลปินได้ ฉะนั้นลำพังแค่ความสวยและค่ายดังก็คงไม่เพียงพออีกต่อไปในยุคนี้ หลังความสำเร็จตลอด สอง ปี สี่สาว ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ที่พร้อมสำหรับ WorldTour YG Entertainment ประกาศทัวร์คอนเสิร์ตให้กับสาวๆ Blackpink in your area จึงไม่ใช่แค่ประโยคเท่ๆ ในเนื้อเพลงเพื่อให้คนจดจำ แต่เป็นเหมือนคำประกาศศักดาว่า วงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เข้ามาสู่พื้นที่หัวใจของทุกคนจริงๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ